มีผ้าอยู่ขนาดเท่าๆกันทั้งหมด เก้า พับ แบ่ง สี่ พับให้กับหญิง กลุ่มแรก หก คน คนละเท่าๆกัน ส่วนอีก ห้า พับเนี่ยให้กลุ่มที่สองที่มี แปด คนคนละเท่ากัน ถามว่าหญิงแต่ละคนในกลุ่มใดจะได้รับผ้ามากกว่า เอ่อ กลุ่มแรกนะคะ มี สี่ พับ นะคะ แบ่ง หก คน กลุ่มที่สอง นะคะ มี ห้า พับ แบ่ง แปด คน เออ ก็ต้องหาออกมาว่าได้อันไหนจะมีค่ามากกว่าใช่ไหม อย่างอันนี้ก็ได้เป็น สองส่วนสาม นะคะ ส่วนตัวนี้คือ ห้าส่วนแปด นะคะ เปรียบเทียบ นะว่า ห้าส่วนแปด กับ สองส่วนสาม อันไหนมาก นะคะ อืม ว่าไหนมากใช่ไหม เราจะได้ใส่เครื่องหมายถูกใช่ไหม อันนี้คือกลุ่มสอง อันนี้คือกลุ่มหนึ่ง การเปรียบเทียบนี้ให้ทำไงนะ คูณไขว้ขึ้นไปเลย คูณเข้าไป ตัวนี้ก็คูณนะคะ คูณขึ้นไป คูณไขว้เหมือนกัน อย่างนี้คือ ห้า สาม สิบห้า นะคะ สิบห้า นะ แล้วก็เปรียบเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งคืออะไร แปด สอง สิบหก แสดงว่าฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะคะ ซึ่งก็คือกลุ่มแรกเนี่ยจะได้รับผ้ามากกว่านะคะ กลุ่มแรกนะคะ ตอบได้เลยว่า กลุ่ม แรก ได้รับ ผ้ามากกว่านะคะ เวลาที่เราคิดเนี่ย เปรียบเทียบเศษส่วน อันนี้คือกลุ่มที่สองนะ ห้าส่วนแปด เอามาเปรียบเทียบกับ สองส่วนสาม คือกลุ่มแรก มันส่วนมันไม่เท่า นะคะ เอาวิธีง่ายๆก็คือคูณไขว้เข้าไป สาม ห้า สิบห้า หก สอง สิบ สิบ เอ่อ แปด สอง สิบหก แล้วเราก็จะเห็นว่าฝั่งนี้มันมากกว่า ซึ่งฝั่งนี้ก็คือกลุ่มแรก ก็เลยก็เลยตอบว่ากลุ่มแรกนะคะ จะเป็นกลุ่มที่ได้รับผ้ามากกว่า